เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เขามี มาให้สุ่มอีกแล้วนะครับ จะเป็น กาชาที่ระลึกนะครับ เป็นกาชา late summer 2023 นะครับ 5 step นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า แหมมันก็เปลี่ยนเร็วจัง เป็น 50 เพชรแรก 11 ครั้งได้เงิน 50,000 อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ 50 เพชรที่ 2 การันตี 4 ดาว 1 ตัวนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ ครั้งที่ 3 ฟรี 11 ครั้งนะครับ เท่ากับว่า 100 เพชรนะครับ เราได้ 33 ตัวนะครับ แล้วก็ ครั้งที่ 4 นะครับ อีก 50 เพชร เราจะได้ก้อนหินเอาไว้อัพตัวละครอีก 100 ก้อน นะครับ ซึ่ง เท่ากับว่าเราเสีย 150 เพชรนะครับ ได้หิน 100 ก้อนนะครับ แล้วก็ได้ สุ่มอีก 44 ตัว ถือว่าคุ้มนะ แต่ว่าใครจะกดครั้งที่ 5 ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ส่วนตัวผมอะ กดสัก 4 ครั้งกำลังดีนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวละคร pick up ตรงนี้ก็กดไป 5 ครั้งนะครับ ผมจะกดเอาหิน100 ก้อนนะครับ ถือว่า 150 เพชรอะ เราเอาแลกหินไปเลยนะครับ แค่นั้นเอง ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวสุ่มเลยนะ เพิ่ม 50 เพชรแรกนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
ตึง โอ้โห หีบทองมา
燃えて。
14 GR ได้อะไรอะ ลุ้นกัน
なんか
ได้ตัวดีๆเปล่า
なんか
เจิบ
さて
เจิบ โห
俺さ。
ตัวดีๆจะมาบ้างไหมเนี่ย
さて
ใส่ไม่มีครับ 50 เพชรนี่ฟาวไป
俺。
ปึ้ง
相手に。
โห ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับ 50 เพชรที่ 2 นะครับ การันตี 4 ดาว 1 ตัว อ่ะ เราไปดูกัน ปึ๊บ
よっしゃ、行くぞ。
อะไรเม
もう。
ร้องไหม ฮะ ไป ร้องอะไร
相手にな。
โอ้โห ไม่ออกเลย
相手。ちょっ。
มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ มาว่ะ
手も足も出せねえぞ。
ลูกหมัด 1 ตัว จงเจง โอ้โห
俺はいいけど、
นี่
エースが許さねえってよ。
ซาโบแบบอัคคี เฮ้ย ผมยังไม่มีเหรอวะซาโบะ ถือว่าคุ้มนะ ผมไม่มี ผมไม่มี เฮ้ย
ギアフォースなら
มาต่ออีกตัวหนึ่ง
負けねえ。
ตึงตึง 2ตัวติดกันเลย
さあ、やるとしようか。
เลลี่ผมมีแล้วนะตัวเนี้ย ผมมีแล้ว เนี่ยเห็นป่ะได้เพิ่ม200ชิ้นนะ แสดงว่ายังไม่100จริงด้วยยังไม่100นะครับ เป็นเลเวล 70ถือว่าคุ้มอ่ะ เห็นป่ะ เฮ้ย นี่คุ้มแล้วนะ 100เพชรไปแล้วคุ้ม ทีที่3หมุนฟรีนะครับ นี่ เฮ้ย ได้4ดาวไป2ตัวว่ะคุ้ม
よっしゃ、行くぞ。
100เพชรอ่ะ ปกติบางทีมันไม่ออกเลยนะ แต่รอบนี้เหมือนจะไม่ได้ว่ะ ปึ้ง
さて、俺様。
โอ้เมื่อกี้แบบ เซอร์ไพรส์มาก 4ดาวติดกัน2ตัวนะ
相手に
แล้วเป็นตัวที่แบบ ยังไม่เต็มด้วยไง ยังไม่มีด้วยตัวหนึ่ง ยังไม่เต็มด้วยตัวหนึ่ง
相手相手
สงสัย นี้ฉันไม่ได้อะนะ ปึ้ง ยิงด้วยไม่ได้ นะครับ แล้วก็มาครั้งที่4นะครับ เป็น step up ที่เราจะเอา100ก้อนนะครับ ผมว่าคุ้ม แต่ถ้าใครเพชรเยอะก็จัดไปเลยครับ200ชิ้นนะครับ อาทิตย์หนึ่งมันได้แค่ 40ชิ้นน่ะ
燃えてきた。
เท่ากับว่าเรา
よし、行くか。
ได้หินก้อนนี้มา เท่ากับเราต้องเล่นได้ SS 5 อาทิตย์เลยนะครับ
さて。
ก็ลองดูครับ แล้วแต่ อีกอย่างได้การันตี pick up ด้วยนะ แต่ผมเอาแค่นี้แหละนะครับ เอาแค่คุ้มความคุ้มค่าพอ ปิ้ง เหมือนจะไม่ได้4ดาวแล้วอะ หมดแล้วมั้ง ไม่ออกเลย จริงด้วย การันตี pick up เราจะเสีย50เพชรเพื่อเอา pick up หรือเปล่าอะ ไม่เอาอะ ไม่คุ้ม ผมเอาแค่นี้แล้วกัน นะ เห็นไหม ผมได้มาแล้ว ไอ้ก้อนนั้น แล้วผมจะเอามาทำอะไร เน่ เอามาแลกลูฟี่นะครับ ทำลูฟี่ต่อ ปึ้ง 151 ชิ้น ปั๊บ นะ อีก373ถ้าผมยอมเสีย อีก200เหรอ อีก200เพชรเหรอ มันก็น่าสนใจอยู่นะ ตอนนี้ผมก็อัพ คือเราก็จะเร่งลูฟี่ได้ไวขึ้นอ่ะ ถ้าเรายอม เห็นไหม ผมจะมาอัพตรงนี้นะครับ ปึ้งเข้าไป นี่ เก่งขึ้นมาอีกนิดนึง แหม่ มา เอาหน่อยไหม 200 ได้ไวขึ้นด้วย ก็ต้องเอาแหละครับ เขามาล่อขนาดนี้แล้วอะ ก็ต้องเอาแหละ 200 เพชร ไหนวะ มึนละมึนละ ปกติอะเราสุ่มนิกะ ก็จะได้ชิ้นส่วนนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านิกะจะออก 200 เพชร นะครับ อ่ะ เอาให้ครบ มันได้2รอบก็2รอบ จัดไปครับ พิกอัพ
よっしゃ、行くぞ。
ปึ้ง โอ้โห ได้ซาโบะนะครับ โอเค ได้ซาโบะก็โอเคนะครับ เอาไว้ทำท่าสีแดงนะครับ แล้วเราก็ ไปอีกนะครับ ไปอีก 150 นะ เพื่อจะเอา ผมไม่สนพิกอัพแล้วจริงๆ
よっしゃ、行くぞ。
อุ้ย โอ้โห มาพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้นะครับ <laughs> มีลุ้นเปล่า
この
なんか
俺
มา ซาโบะ
俺はいいけど、
เอาให้มัน100ไปเลยปะเพื่อน
エースが許さねえってよ。
แป๊บอักคี อ๋อ มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นชุดผ้าคลุมสีฟ้าไง ผมไม่ได้มีอันนั้นเว้ย ไอ้ที่เป็นกิจกรรมอ่ะ
誰
แต่ไม่เป็นไร
誰も
ตัวนี้ก็ยังไม่มีอ่ะ ก็เอาให้เต็มก่อนแล้วกัน โอเค ปิ้ง นะครับ 80 แล้ว แล้วก็ อย่าพึ่งละกัน หมุนต่อเลย อันนี้การันตี4ดาว1ตัวนะครับ เป็น
よっしゃ、行くぞ。
รอบที่2 เขาการันตีอยู่แล้วอะ 4ดาวต้องโผล่มา1 ถ้าได้1ตัวก็แสดงว่าเท่ากับเหมือนไม่ได้4ดาวอะ ก็คือมันเป็นแบบการันตีอยู่แล้วอะ
なんか
ไม่ใช่ดวงแล้ว นะครับ
相手なんか
さ
เฮ้ย โอ้โห
思い知らせてやる。
ซันจิมีแล้วอ่ะ เต็มแล้วด้วย โถ่เอ้ย มาทำไมครับเนี่ย ซันจิ นะ ได้ขวดโค้กแทนเฉย อันนี้ฟรีนะครับ รอบฟรี เฮ้ย รอบฟรียังมีลุ้น GR 32 32 GR มาแน่ๆ1 ตัวนะ
相手
ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ นี่ไง
手も足も出せねえぞ。
อย่าบอกนะ ลูฟี่ <laughs>
冷静さを欠けば
โอ้โห ทาฟักก้ารอเต็มหรือยังตัวนี้
命を落とすと思え。
เหมือนจะเต็มแล้วปะ เต็มแล้วด้วย โถ่เอ้ย มาทำไมครับเนี่ย ตัวเต็มแล้วอ่ะ นี่แหละความน่าเบื่อของคนมีตัวละครเยอะนะครับ มันจะเต็มนะ ผมขาดแต่ตัว EX นั่นแหละ
相手に
จริงๆอ่ะ ไอตัวธรรมดาผมสุ่มได้มาเรื่อยๆไง
誰も
น่าจะหมดแล้ว น่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ
覚悟。
เดี๋ยวไปดูเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับ ครั้งที่4นะครับ จะได้อีก100ชิ้นไป ว่างเปล่า รอบนี้เราก็จะได้หินอีก100ชิ้นนะครับไม่เป็นไร
相手行くぞ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
なんか
ปึ๊บปึ๊บ
この
ปึ๊บ
ちょっ。
ไม่ได้ตัวเด่นเลยไม่มีตัวดัง นะครับ pick up ไม่เอาแล้วนะครับ พอ ปึ๊บ ไม่เอาแล้วครับ pick up ก็แค่ตัว pick up ไม่สนใจ นะครับ มา แล้วก็เก็บ ของนะ ต้องใช้สอยเพชรอย่างประหยัดนะครับเพชรมีราคาแพงมากนะครับเกมนี้ผมบอกก่อนเลย นี่ นะครับแล้วก็ซื้อได้อีก100ชิ้น นะครับ ปึ๊บ นะครับ ซื้อได้อีก100ชิ้น อีก273นะ เก็บก่อนเดี๋ยวงงแม่งงงบางทีลืมเก็บไงแลกมาแล้วลืมเก็บแม่งกลายเป็นว่ายอดไม่เพิ่ม นี่อีก273นะครับเราก็ จะ สบายละลูฟี่273นะครับ โอเค ที่เหลือเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อขาดเหลือเราก็มาเติมเอา แลกไปเลยเดี๋ยวลืม นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ